เรียนคณะวิทยาศาสตร์จะตกงานไหมครับอาจารย์
ต้องบอกก่อนเลยว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่สายอาชีวะ แต่เป็นการเรียนทักษะต่างๆ เข้ามาประกอบอาชีพนะโดยปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอเราบอกว่าเราเรียนตามความชอบของเรา ทักษะที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็น soft skills หรือว่า twenty-first century skill อะไรต่างๆที่เราน่าจะเคยเคยคุ้นเคยได้ได้ยินเรื่องพวกนี้มาแล้ว นอกจากนั้นการที่เข้ามาเรียนที่หลักสูตร Bioresources and Environmental Biology ของ Mahidol นะครับ หลังจากจบแล้วเราจะมี part ที่เป็น training หรือจริงๆ แล้วต้องบอกก่อนจบสิ ก่อนจบเนี่ยมันจะมี part ที่ไปทำ senior project หรือไปทำ internship ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่นักเรียนนักศึกษาสามารถที่เข้าไปทำงานในภาคเอกชน แล้วหลังจากนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรซึ่ง partner กับที่อเมริกาที่ SUNY ที่นิวยอร์กนะครับ โดยที่หลังจากจบแล้วสามารถได้วีซ่าทำงานต่อได้อีก สอง ปีเลยครับ
ใครที่อยากเรียนหลักสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวติวเตอร์แคนจะแปะลิงก์ของหลักสูตรไว้ในคอมเมนต์